ทำคลิปด้วยกันได้เฉยครับ
ว่าฉัน ไม่อยากเป็นหรอก
I love you
แค่เพื่อนเธอ
I love you too
ในวันนี้เราอาจจะเป็นเพื่อนกัน แต่พรุ่งนี้เธอคงต้องเป็นแฟนฉัน
เอาเราจะได้เป็นที่หนึ่งในใจไหมนี่
ก็ไม่ได้บังคับ
เป็นแล้วไม่ใช่หรอ
กดเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาที่รักไปเล่นครับกดเลยครับ
โอเคครับที่รักพี่มาถูกจังหวะมาตอนแต่งงานโอ้
โอ้ก็ดูไปแล้วนะทำคลิปด้วยกันได้เฉยครับพลอยทำคลิปด้วยกันได้เฉยใช่ไหมนี่
ใช่ค่ะทำคลิปด้วยกันเฉย
เห็นไหม โอ้ ก็ดูไปแล้วกันครับ
ๆแบบวิโก้จังโอ้ยนั่งอมยิ้มคนเดียวไม่เสียอาการหนักมากอะไรเป็นไรพี่อยู่เป็นไรนี่อืม เขินเขินอะไรกัน
เอาก็ทำคลิปได้จริงๆ
เขินแทนทำไมเขินเขินอะไรกันตอนขอคบกันได้อัดคลิปไว้ไหมอะไร
ทำคลิปด้วยกันได้เฉยครับคนดู
ใช่ฮะเขินแทนพี่พลอยอะไรกันทุกคน
โอเคครับเราจะไปที่หนึ่งด้วยกันครับที่รัก
โอเคครับ
โอ้คนดูเป็นอะไรกันครับคนดู
ขอบคุณมิวนะคะสิบดาวคบกันนานๆนะ
ที่รักแล้ว
อะไรพี่ถุงเงิน
ครับ อะไรครับทำคลิปด้วยกันได้เฉย
นานๆนะครับโอ้แต่ละคนเนอะทำคลิปด้วยกันเฉยๆฮะ
ทำคลิปด้วยกันได้เฉยใช่
ใช่บอกว่าทำคลิปจะเป็นคู่แต่งงานแล้วโอ้ยแอร์ไม่พังใจก็ไม่พังแน่นอนโก้ดูแลอย่างดีไอ้โก้ พี่พลอยเล่นไม่ออกแล้วนั่นไม่เป็นไรพี่โก้แบก
โอเคครับโอเคครับที่รัก
โอเคครับเฮ้ยมันตัว
ตรงไหนครับ
เอาพี่โก้เอานึกว่าตัว
เอา ง่วงก็ได้หาโนหานอนแล้วเด้อคนดู
มีคนเขินหนึ่งอีใครเขิน
เขินอะไรไม่ไม่เขินนะ
ไปร้านน้องพลอยนะ Happy Birthday ของขวัญส่งถึงบ้านขอให้น้องพลอยมีความสุขแล้วก็ให้เจอรักที่ดีขอบคุณพี่วิวนะคะขอบคุณหนึ่งร้อยดาวนะคะขอบคุณพี่วิวที่มาบอก Happy Birthday พลอยนะคะ
เชื่อครับหลังจากทำคลิปก็แต่หลังจากทำคลิปจะโอ้
พี่พลอยสวยไหมพี่โก้
ฮะ
มีคนถามว่าพี่พลอยสวยไหมพี่โก้
ไม่บอกครับตัดลง TikTok ด้วยนะใครตัดอะไร
ดาวหมดแล้วจะอยู่จนจบ stream ขอบคุณค่ะสวัสดีทุกคนนะฮะขึ้นไม่ได้อะ
อยากเห็นอะไรครับเอาไม่ข้ามมาว่ายน้ำมาก็ได้นี่เป็นฉลามนี่
ฉลามฉลามตัวนี้อยู่บนบก
เอาว่ายน้ำได้ฉลามก็ว่ายน้ำได้
มีความสุขกับมีความสุขกับงานนะคะ Happy Day ขอบคุณค่ะไม่บอกแสดงว่าสวยอะไรกันอะไรกันพี่พลอยเมินมิ้นมันไม่เห็นนะทุกคน
แหลกหรอคนดูแหลกหรอไม่แหลกนะ แหลกหรอ
ดูฉลามว่ายน้ำ
ไม่แหลกนะคนดูว่ายไหวปะนะหนักหรือเปล่านะอ้วนตุ๊กปุ๊กนะ
หนักอะไรออกจากตัวเล็ก
ไม่ไม่อ้วนตุ๊กปุ๊กนะหนักปะนะ
น้องอ้วนตรงไหนตัวพี่อะอ้วนกว่าอีก
อะไรเราอ้วนกว่าอีกทำคลิปด้วยกันได้เฉยคนดู <laughs> ก็ทำคลิปจริงๆใช่ป่ะพลอยขอบคุณดาวนะคะมาสเตอร์ขอบคุณครับ
ใช่ Happy Birthday มีความสุขมากๆนะคะพี่พลอยขอบคุณค่ะข้าวจังข้าวจังได้ค่อยดูจีบขมดหมดขึ้นอะไรอะไรหนักนะพี่โก้
ฮะ
อะไรหนักอ๋อมีคนถามว่าอะไรหนัก
หมดอ้วนไง
ไม่ได้อ้วน
เฮ้ยมีคนขวามือ
สวัสดีครับ
ล้มใช่ไหม ลบเธอตายเลยครับ
โอเคครับ
โลโก้เขากลับมาพลอยทำคลิปด้วยกันได้เฉยครับ
ทำคลิปจริงเหรอดูแล้วยังเขินแทนเลย <laughs> ขอบคุณพี่วาวานนะคะสามพันสองร้อยดวงพี่วาวานเอามูดขอบคุณนะคะทำคลิปจริงๆพี่โก้ทำคลิปใช่ไหมนี่
ใช่ครับที่รัก
เออโอเคครับที่รักใช่
<laughs>
ไม่ใครเขายิงแล้วเขาไม่เก็บของวะนี่อ๋อพี่โก้พี่โก้ยิง
เอา
<laughs> นึกว่าคนอื่นยิงทิ้งไว้ แต่ยิ้มไม่หยุดคืนนะดีโอ้คืนอะไรกันขอบคุณพี่วาวานนะคะ
ทำได้ครับสวัสดีครับโอ้
ดาวหมดแล้วไม่เป็นไรฟิล์มอยากเล่นด้วยจังเพราะไม่ได้เปิดเล่นอ่ะเขาจะหกเขาจะโกหกคนดูนิสัยไม่ดีเลยมันไม่ได้โกหกซะหน่อยพี่ถุงเงินที่หนึ่งอยู่แล้ว
เกมนี้ที่หนึ่งไหมนี่ โอเคครับเอาเราจะได้เป็นที่หนึ่งในใจไหมนี่
เป็นแล้วไม่ใช่หรอ
โอเคครับที่รัก
โอเคครับที่รัก
ลืมเพื่อนลืมเพื่อนอะไรอีกปิด stream กี่โมงครับเรื่อยๆครับ
ถ้ามีตังค์จะกดสนับสนุนนะคะขอบคุณครับเขิน
ทำคลิปเฉยๆเรามีที่ลงที่รักนะนี่
เขินจนลืมปืนชาร์จ มันไม่มีเมื่อกี้นี้นะ
เอแปดถาวรไหมถาวรครับคนดู เจ เจ ซี พอดีครับพี่โก้สวัสดีครับขอบคุณบิวนะครับสามสิบห้าดาวขอบคุณครับ
เล่นแต่กับแฟนกีดาวบอกรักเซโกอะไรโอ้ยที่หนึ่งในใจพี่วาวาน
เหรียญเต็มเลยอะแลกอะไรปะฐานอะไรปะ
ขึ้นอะไรกัน พออยากได้ลูกซองอ่ะ
เอาศอกไหมล่ะ
จะสอกใส่หน้าพี่อ่ะ
โอ้เก่าเกินไปคนนี่
รักนะ
ฮะ
<laughs> ขอลูกซองหน่อย
ยังไงก็แลกมาให้แล้วเฮ้ยคน
ไหนอ่ะ อ๋อลูกซอง อ๋อลูกซองอยู่ไหนอ่ะ ทำไมมันเก็บไม่ได้อ่ะ
พอมันหนี
พลอยอ่านดาวไม่ทัน เดี๋ยวพลอยจัดการเอง อ๋อยังไม่โดนเลยไม่ดูละเขิน
stream ไม่ได้ครับเข้ามาเหนือผมเหนืออะไร
พี่ประมาณคนอะไร
ครับทำคลิปใช่ไหมคะใช่ครับ
ทางนามิโกอะไรกันสวัสดีค่ะพลอยพลอยเมินดาวใครขอโทษด้วยมันไม่เห็นนะแต่งวันไหนผมรอคน
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ
บอกรักพี่โกแต่งอะไรกันขอบคุณเจ็ดสิบห้าดาวนะคะ
ที่หนึ่งไหมนี่คนดูตึงเกินใน เค ทู จี มืนไม่มืนครับไม่ครับ
ฉลาม
ว่าฉัน ไม่อยากเป็นหรอก
I love you
แค่เพื่อนเธอ ในวันนี้เราอาจจะเป็นเพื่อนกัน
I love you too
แต่พรุ่งนี้เธอควรจะเป็นแฟนฉัน ก็ไม่ได้บังคับแต่หัวใจมันเต้นแรง และที่พูดไปความตั้งใจก็แมนแมน
มีเป้ามีเป้า
ไม่มี
อ่อน
ได้ได้
มีเป้ามีเป้ามีเป้าเฮ้ยมีคนด้านหลังเธอ
ไม่มี เอ้าทำไมส่งดาวไม่ได้อ่ะ
กำแพงนี่ ล้มหนึ่ง
Happy Birthday ขอบคุณครับ
อุ้ยโอ้ให้เม็ดเดียวดิ ช่วยข่อยเน่
อ่ะ คนละเดือเลยอะ
ไม่เออครับเก่งที่สุดแล้วครับคนดูเป็นอะไรกันครับเข้ามาเหนือ
ยิงล่าง พี่โก้บอกคนดูแล้วว่าคบกับซีพลอยแล้ว
ไม่ได้เข้ามาดูนะขอบคุณธนพัฒน์ธนวัฒน์นะครับขอบคุณสิบแปดดวงครับอะไรทำคลิปด้วยกันได้เฉยคนดูอะไรอะไรของคนดูครับเนี่ย
ถ้าพี่หลับตาหนึ่งนาทีจะมีคนจะมีดาวเข้าสองหมื่นดวงใช่เปล่า
สวัสดีครับ
หลับตาแล้วนี่ไม่ได้มองจอแล้วนี่
แฟนกันหนอทำคลิปด้วยกันได้เฉยครับขอบคุณออมครับห้าร้อยดวงขอบคุณครับ
แก้มแดงไม่ต้องปัด ไม่ได้แดงมันแดงตรงไหนอ่ะโอ้ยเสียงใครอ่ะ
อะไรครับรักคนดูครับใครจะไม่รักคนดูล่ะครับอะไรเรื่องถึงฝั่งไหนครับทำคลิปด้วยกันได้เฉยครับคนดูทำคลิปด้วยกันได้เฉยคีรับ
แต่ทำคลิปไปทั่ว ไม่ม ไม่มีอะไรวะนี่คุณพี่โก้
ลงครับ ใครกล้ายิงที่รักเนาะ
เขายังไม่ได้ยิงเลยเขายิงพี่
อ๋อโอเคโอเค บ้านเหลืองมี
โอ้ปิดตาแล้วยิ่งทางแดงอะไรย่าปิดตาแล้วนี่ความรักทำให้คนตาบอดแล้วนี่ตอนนี้นะ
ล้มหนึ่งครับเอ๊ะตายเลยข้างล่างบนอีก ล้มอีก ใช่ครับที่รัก
โอเคครับ
ด้านล่างมีอีกตัว ขอแตกครับที่รัก ตึงเกินนานๆอะไรครับทำคลิปด้วยกันได้เฉยครับหลังไมค์มีทำจริงอะไรครับไม่มีครับทำคลิปด้วยกันได้เฉยครับคนดูบอก Happy Birthday ซีพอยังเดี๋ยวรอจบเกมครับคนดูเดี๋ยวรอจบเกม
เอามือปิดตาหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีนานเกินนี่ปิดตาละปิดตาละไม่ได้มองจอแล้วนี่
ลืมอะไรครับไม่ได้ลืมครับไม่ได้มือคนดูครับสวัสดีครับทำคลิปด้วยกันได้เฉยคนดู
เดี๋ยว
คลิปลงวันไหนครับไม่รู้ครับไม่รู้ครับ
เขินอะไรกันพี่โก้เขาเขินอะไรกันไม่รู
นั่นดิ้คนดูเขินอะไรกันดิ
เขินอะไรกันอ่ะ
ลืมอะไรครับทำคลิปด้วยกันได้เฉยคนดู
ทุกคนเนี่ยทุกคนเห็นไหมพื้นหลังดูพื้นหลังเกมมันสีสีออกแดงๆอ่ะก็เลยหน้าแดงไปด้วยเลย
มีคนมีคน
เออ อุ้ยนึกว่าเล่นเอ็ม
บนบ้านเหรอ
ใช่สองตัว
โอเคครับ
โอ้ หน้ามาขึ้น
โอ้โห ระเบิดเต็มเลย
ใช่ ขึ้นเดมิน อ่ะ
เอาเจ้
อยากเล่นกับน้องพลอยต้องทำไง ต้องรอพลอยเปิดสร้างห้องนะพี่ประวานตอนนี้พลอยยังไม่ได้เล่นกับ คนดูอ่ะ โอเคพลอยเลื่อนอ่าน ถ้าผู้ติดตามในเฟซหลักถึงหนึ่งแสนมีอะไรจะบอกคนดูไหม บอกฮะรอเลยเหลืออีกประมาณหนึ่งพันคนก็หนึ่งแสน
ตึงไหมนี่
ตึงตึงอยู่แล้วที่รักอ่ะ
โอเคครับ
อูเยอะไปไม่ไหว
ขอบคุณมีครับขอบคุณดาวนะครับตึงเกินโกหกอะไรผมก็พูดความจริงทำคลิปด้วยกันเฉยๆคนดู
น่ารักครับขอบคุณครับ หูแมวตกแล้วอ่ะ สู้ๆครับที่รัก
โอเคครับอืมตอนนี้น่าจะสู้ไม่ได้แล้วนี่
<laughs>
โอ้หยุดเทิงสองตัว
ฟ้าแม่ชื่อพลอยพ่อชื่อโก้ ลูกออกมาชื่ออะไรดีอะไร
ต้องแชมป์แล้วแหละนี่จังหวะเนี้ย
ต้องแชมป์เละ เว้ย
แชมป์ต้องมาแล้วเนาะ เอ้าอะไรอ่ะเอ้าดาวได้ไงอ่ะ โอ้
เอ๊ะ
เก
รู้เสียงเพลงมันิตีกัน
น มันตึงเกินใน K ทู J มันตึงเกิน อ่า โอเคครับทุกคนโอเคครับโอเคนะทุกคนโอเคนะนี่ผมเล่นแล้วนะคนดูแล้วก็แต่งงานแล้วนะครับโอเคนะครับทุกคนบ๊ายบายครับ